สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำในส่วนที่ให้เพิ่ม รีวิวเข้าไปในคอร์สกันนะครับ เห็นนะฮะ คราวที่แล้วรู้สึกจะเหลือคอนโซลลบสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำจากหน้าบ้านไปหลังบ้านบ้างนะครับคราวที่เราเริ่มจากหลังบ้านไปหน้าบ้านนะฮะเราทำกลับกันบ้างนะครับโอเค ที่หน้าบ้านเราก็จะเพิ่มฟอร์มเข้าไปตรงนี้นะครับเพิ่มฟอร์มเข้าไปตรงนี้เสร็จแล้วก็ พอกด save เราก็จะส่ง เรียก API ไปสร้างรีวิวแล้วก็กลับมา refresh หน้าจอนะครับโอเค คลิปแรกนี่ถ้าเป็นไม่ได้อาจจะหั่นแค่ช่วงหน้าบ้านนิดนึงก่อนนะครับเลยเดี๋ยวหลังบ้านเราค่อยไปทำนะครับจะมีประเด็น เรื่องเกี่ยวกับ entity แล้วก็ object ID ที่หลังบ้านนิดนึงแต่ว่า ถ้าตอนนี้ไม่ทันก็จะเป็นตอนหน้านะครับโอเค เราก็มาทำฟอร์มกันนิดนึงก่อนครับ โอเคตรงตัวฟอร์มเนี่ยนะครับถ้าจำได้คราวที่แล้วเราจะทำฟอร์มเราก็ต้องสร้าง state ขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้ไอเดียคล้ายๆกันก็คือเราก็จะมี เราก็ใช้ hook state นะครับก็ในฟอร์มเนี่ยเราก็จะมีcomment นะครับก็เป็น new review comment นะครับแล้วก็มี set new review comment นะครับแล้วก็เท่ากับ use state นะครับเป็น string นะครับค่าเริ่มต้นเป็นว่างๆนะครับโอเค แล้วก็มี score ใช่ไหมฮะ new review score นะครับ เป็น number นะครับ ให้เป็น1แล้วกันนะครับโอเคทีนี้หลายคนอาจจะเซ็งว่าเวลาทำฟอร์มอะไรต้องมานั่งทำแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวตอนถัดไปเราจะหัดใช้ตัว library ชื่อ Formik ซึ่งจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ใครทนไม่ไหวก็ไป search ดูก่อนก็ได้นะครับ Formik ตัวนี้ นะฮะก็จะชีวิตดีขึ้นจริงๆครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมก็ยังไม่เคยลองแต่ว่าเท่าที่ดูน่าจะดีขึ้นเยอะครับโอเค พอเราสร้าง state เข้าไปตรงนี้นะครับเราก็ไปทำตัวฟอร์มนะครับ ซึ่งเหมือนเคยครับในตัวฟอร์มผมก็ใส่นี้แล้วกัน new นะครับ br ขึ้นบรรทัดใหม่นิดนึงแล้วกันเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ comment นะฮะแล้วก็ input ที่นี่เนาะ input นะครับแล้วก็เว้นช่องนิดนึงแล้วกัน นะฮะแล้วก็ อ๋อนิดนึงครับ เนื่องจากอันนี้มันเป็น JSX นะครับ ทั้งก้อนตรงนี้นะครับที่อยู่ในก้อนต้องอยู่ในDOM element เดียวกันนะครับเพราะนั้นเราก็จะครอบมันด้วยdiv นี่นะครับ ไม่งั้นมันจะบึ้มนะครับโอเคเราก็ใส่ตรงนี้บิโอเคนะฮะ tab นิดนึงโอเคงานก็จะเป็นselect นะครับ เราจะมี input ให้ใส่ comment ลองดูก่อนนะครับ หน้าจอขึ้นมาไหม show review นะครับ ก็มี comment ตรงนี้ แล้วก็มีตัวคะแนนนะครับให้ใส่นะครับ มีคะแนนให้ใส่ แต่ว่าตรงคะแนนนี้จะเป็นselect นะครับที่หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ แล้วเวลา select ข้างใน select ก็จะเป็น option นะครับ value เท่ากับ 1 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ 1 ถ้ามีหลายอันเราก็จะใส่เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เขียนแบบนี้มันก็จะดูดุเดือดนิดนึงนะครับ คือต้องมานั่งทำหลาย ๆ บรรทัด แต่ว่าเราเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวหน้าจอตรง select ก็จะขึ้นเลยแบบนี้1 2 3 4 5นะครับโอเคไหมฮะ ตรงสกอร์ก็น่าจะอารมณ์นี้นะครับสกอร์เป็นวรรคที่หนึ่งแต่ว่าไหนๆเราก็ไหนๆนะครับ เราเขียนโปรแกรมแล้วเราเอาเขียนเป็น loop จะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะสร้าง const ตรงนี้นะครับ const new review score choice นะครับ option แล้วกันนะครับ ก็มี 1 2 3 4 5 นะครับ ตอนนี้เราก็ไปวน loop เอานะครับ ชีวิตก็จะดูเป็นโปรแกรมขึ้นนิดนึงนะครับ ไม่ต้องมานั่งวน loop ตรงนี้นะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ new review score option แล้วก็สั่ง map นะครับ ใน map ก็มี index item นะครับ แล้วก็ก้อนนี้เราก็สั่ง option value เท่ากับ item item นะครับ แล้วก็ item นะฮะตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมครับ1ถึง5เหมือนเดิม แต่ว่าโค้ดข้างในเราก็จะถ้าอยากได้ค่าอื่นเราก็ไปเติมใน array ตรงนี้นะครับ ก็เป็น loop ก็ค่อนข้างคิดว่าน่าจะดูดีกว่านะครับ โอเคอ่ะทีนี้เราก็จะเอาตัว state ของเรานะครับ มาผูกกับตัว component ที่เรา render นะครับ ก็ value ก็เท่ากับ new review comment ทีนี้ของ select นะครับ ปกติ select ใน HTML เนี่ย option ที่ถูกเลือกมันจะมี selected ปรากฏขึ้น แต่ว่าใน JSX เนี่ยเขาทำให้เราใส่ value เท่ากับของตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเวลาเรียกใช้นะครับ ประมาณนี้อ่ะงั้นพอได้ตรงนี้ปั๊บเราก็จะได้ตรงนี้ แต่สังเกตว่าผมพิมพ์ตรงนี้ไม่ได้นะครับ พิมพ์เท่าไหร่ก็ไม่ได้นะครับ กด scroll เลื่อนก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่า component พวกนี้นะครับ ถูกควบคุม value ด้วย state ของเราตรงนี้นะครับ ของพวกนี้นะครับมีศัพท์นะครับ เรียกว่า control component นะครับ มันเป็นเนื่องจากเวลาเรา render เนี่ยนะครับ control component uniform นะครับ control component คือเวลาเรา render เนี่ยนะครับใน React เนี่ยนะครับ เวลาเรา render เนี่ยflow ของข้อมูลจะวิ่งทางเดียว คือวิ่งออกไปที่ DOM นะครับ จาก DOM มันจะไม่กลับมาหา state ของเราโดยอัตโนมัติ เราต้องเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นของพวกเนี้ยเราแก้ค่าไม่ได้นะครับ เพราะว่า state ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ถ้าจะแก้ได้เราต้องเหมือนเดิมครับ ต้องไปเขียน on change นะครับ ถ้าจำได้ เราก็จะเขียน on change ตรงนี้นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเราต้องเขียนฟังก์ชันข้างนอกนะครับ วันนี้เราอู้นิดนึงเราเขียนแบบสั้นๆตรงนี้นะครับ ก็เป็น set new review comments นะครับ e target value นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ พอทำตรงนี้เสร็จปั๊บ ตรงนี้ก็จะแก้ได้แล้วนะครับ เพราะว่า state เราเปลี่ยนค่าในนี้ก็เปลี่ยนตามนะครับ ก็ทำกับข้างนี้เหมือนกันนะครับ ตัว select นะครับ ผมก็จะมี on change เท่ากับ e นะครับ event นะครับผมขอเว้นวรรคนิดนึงแล้วกันนะฮะเท่ากับ set new review score นะครับ e target value นะครับ โอเค ตรงนี้มันก็จะด่านิดนึงครับ เพราะว่า review score เราเป็น number แต่ว่า e target value เป็น string นะครับ เราก็สั่ง parse int เข้าไปนะครับ เป็นเลขฐาน 10 นะครับก็ใช้ได้นะครับ ก็แปลงจาก string เป็น int แล้วก็ถึงจะ set new review score ได้อ่ะโอเค ถ้าตรงนี้ได้ปั๊บนะครับชิปใส่ค่าได้นะครับ เลื่อนกด score เปลี่ยนค่าได้อ่ะโอเค ก็มาทำปุ่ม save กันครับ ผมก็ใส่ปุ่ม save ตรงนี้เนาะ button save แล้วก็ on click แล้วก็ handle อะไรนะ new review save คลิกอ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ครับ new review save ก็ได้อ่ะ handle new review save ก็มาเขียนข้างบนครับ const handle new review save นะครับ เป็นฟังก์ชัน ซึ่งตอนนี้เราลอง alert ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าค่ามันมาหรือเปล่าเนาะก็เป็นอะไรนะ new review comments นะครับ แล้วก็ new review score อ่ะลองดูนะครับว่าของมาหรือยังนะครับ อันนี้เรา follow ใครแล้วเลยเนาะแล้วก็สกอร์เป็น 5 แล้วกันนะครับ save ปุ้งโอเคขึ้นมาแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ต้องเอาค่าเนี้ยไปเซฟนะครับโอเคเราก็ต้องมาสร้างตัวรีวิวอันใหม่นะครับ ก็ const new review เท่ากับในรีวิวก็จะมีทีนี้new review ต้องมีinterface ให้เรานะครับ ซึ่งเราสร้างไว้ตรงนี้แล้วเนาะมี course ID มี comment มี score อะไรเรียบร้อย เราก็มาทำอย่างนี้ครับ new review ก็มี type เป็นreview นะครับก็เท่ากับ score เท่ากับ new review score นะครับ แล้วก็ comments เท่ากับ new review comments อ่ะสร้าง new review เสร็จแล้วเราก็ส่งไปเซฟครับ หลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เซฟยังไงเราก็ไปเรียก course service นะครับ ก็ไปเซฟแล้วก็เอาค่ามานะครับ เราก็จะเขียนคล้ายๆเดิมเลยนะครับ เราก็จะสั่ง courses service นะครับ แล้วก็ save review นะครับ เราก็ต้องส่ง new review ไปนะครับ เราก็ส่งอะไรนะ ส่ง new review ไปแล้วก็ส่งcourse ID ไปด้วยนะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ course ID นะครับ ซึ่งมันก็จะ error เพราะเรายังไม่ได้เขียน save review เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเขียน ถ้าเขียนเสร็จแล้วเราก็จะมาส่งสั่งตรงนี้นะครับ save ค่าไป โอเค เราก็จะไปเขียน save review กันครับ ก็จะอยู่ใน course service ตรงนี้นะครับ เราก็จะก๊อปของเดิมเนี่ยแหละครับ เรามี create course ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็มาทำ save review ของเราตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าทวนไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็เป็น create review แล้วก็มี new review เนาะมันมีวิธีการ rename ให้มันทั้งก้อนพร้อมกันเลยไหมเนี่ย rename symbol นะครับ new review โอ้ถ้า rename มันจะหมดนะครับ review promise ก็รับเป็นคืนเป็น review หรือ null นะครับ ประมาณนี้ตัว URL ก็เป็น courses แล้วก็เป็น course ID นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องรับมาด้วยนะครับ course ID เป็น string นะรับมา แล้วก็ review เราก็จะโพสต์ไปที่นี่นะครับ อย่าลืมตอนโพสต์เราก็สั่งโพสต์แล้วก็ content type แล้วก็ new review นะครับ ใส่เข้าไปนะประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราก็ save new course อันนี้ก็จะเป็น save new review เนาะ rename อ๋อต้องกด F2 ก็ใช้ได้เลย โอ้ save new review นะครับ เป็น review นะครับถ้าไม่ undefined ก็โค้ดก็ประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ ส่งไปเรียก request create review ไปนะครับ ถ้า create ได้ก็เด้งกลับมานะครับ ที่ตรงนี้นะครับ save ตัวนี้ก็จะชื่อ create review เนาะ Create review โอเค create review เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูครับ ก็ทำไมแดงๆ create review does not exist อ๋อที่ courses service ครับ อย่าลืมครับ ใส่ไว้ใน export ด้วยนะครับ create review โอเคคราวนี้ก็หายแดงแล้วนะครับทำไมอันนี้ยังแดงอยู่อ๋อเขายังเขียนไม่เสร็จโอเค แล้วเราก็เหมือนเดิมครับ then เราก็ save new review ได้รับค่ามานะครับ โอเค ทีนี้ถ้า save new review ได้ของกลับมาโอเค ก็คือ if save new review id นะครับ ไม่เท่ากับ undefined เนาะเราก็จะไป fetch ค่า แล้วก็save new review อาจจะเป็น null เนาะอ๋อถ้าไม่เท่ากับ null เราจะคืนค่า null มาเนาะถ้า save ไม่ได้ โอเค ถ้า if save new review มา เราก็จะทำไงครับ เราก็จะไปโหลดรีวิวใหม่มานะครับ ทีนี้โค้ดส่วนโหลดรีวิวของเราอยู่ตรงนี้เนาะซึ่งเราก็ไปสั่ง fetch review ซึ่งเราก็อัปเดต ผมก็จะแยกออกมาเป็นฟังก์ชันที่นี่เลยนะครับ const fetch review นะครับ เป็นฟังก์ชันเท่ากับคือจะไม่เขียนสไตล์นี้ก็ได้นะครับ ผมเขียนจนติดไปแล้วนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ set review ตรงนี้ไปเลยนะครับโอเค fetch review นะครับ ทีนี้ตรงนี้เราจะเรียกแทนที่เรียกธรรมดาเราก็เรียก fetch review นะครับนะฮะแล้วก็อย่าลืม set review visible เป็น true ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เราแก้เงื่อนไขตรงนี้นิดนึงเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวนะฮะตรงนี้ยังไงก็ set เป็น true นะผมก็มาเซตข้างล่างเลยแล้วกัน เราแก้ logic ตรงนี้นิดนึงนะครับ โค้ดมันจะไม่เหมือนเดิมก็คือถ้าเรากด toggle ปุ๊บมันจะ set review visible เป็น true ทันทีนะครับ แล้วมันก็ค่อย fetch ทีนี้ถ้าโอ้ยังแดงๆครับ course id อ๋อโอเค ถ้า course id เป็น empty เนาะก็คือ if course id ถ้ามี course id เราก็ค่อยไป fetch โอเคงั้นตรงนี้ผมก็ไม่ต้อง if แล้ว ผมก็บอกมา fetch id ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ logic มันจะต่างกันนิดนึงครับ คือเราสั่ง fetch review เนี่ย มันก็ไปเรียก API นะครับ เพื่อจะมาวาดใช่ไหมฮะ เสร็จแล้ว set review visible ปุ๊บ กดปุ๊บ state มันเปลี่ยนเลย หน้าตรงนี้นะครับ มันก็ error อยู่ดีเนาะเดี๋ยวผมแก้ให้เรียบร้อยแล้วกัน แต่ว่า logic มันจะต่างกันนี่คือมันจะโชว์รายการทันที ถ้ารายการไม่มีของมันจะขึ้นว่า no review แล้วพอ fetch ได้มันค่อยอัปเดตอีกที เพราะมันจะมี glitch เกิดขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ถ้าเราละเอียดเราก็จะต้องมานั่งแก้ทำให้มันเป็นหมุนๆหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคเราก็ if course id ถ้ามี course id ถึงจะมา save นะครับโอเค ถ้า save new review เสร็จก็สั่ง fetch review โอเคนะครับ เรียบร้อย fetch review เสร็จเราก็ควรจะ clear new review form นะครับเราก็จะมีฟังก์ชัน const clear new review form นะครับ แล้วก็ set new review comment นะครับ เป็นว่างๆนะครับ แล้วก็ set new review score เป็น 1 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นหน้าบ้านน่าจะอารมณ์นี้เราลองรันนิดนึงนะครับ ดูซิว่าได้ไหมนะครับ โชว์รีวิวพิมพ์ไป hello แล้วก็ 4 ครับ save ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มาดู inspect นิดนึงครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ขึ้น 404 นะครับ 404 เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปทำหลังบ้านนะครับ มันก็ error แบบนี้นะครับ โอเคนะฮะ ถ้าหลังบ้านมันเซฟได้ก็มันก็จะ fetch ของใหม่มานะครับ เซฟทีปุ๊บนี่ฮะ มันจะเรียก fetch review มาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าดูโค้ดของเราก็คือเรา create review นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาก็จะ fetch มาใหม่นะครับ ไม่ใช่นี่มัน fetch ใหม่ไหมทำไมมัน fetch ให้เราทุกรอบเลย อ๋อ 404 รัวๆนะครับ ไม่มี fetch แล้ว โอเคนะครับ มัน fetch ตอนผมเปิดเปิดปิดปิดนะครับ โอเคนะฮะ error 404 ก็คือpath นี้ไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำหลังบ้านกันครับ